ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ KAN Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจกูด้วย ไม่มีใครกดติดตามเลยไอ้สัส
เฮ้เฮ้เฮ้อย่าพึ่งก่อนจะไป intro ขอฝากกลุ่มไว้หน่อย Hotel Thailand TH เป็นกลุ่มของก้านเองอย่าลืมไปเข้ากันเยอะๆนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
จะต้มจะผัดหรือจะทอดก็มี จะลงมือทำอะไรก็ทำให้ happy เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งกินกันให้เต็มที่เข้ามาสั่งมานั่งให้มาช่วยกินตามสบายไม่ห่วงไม่ห่วง
ชิงเด่นขังชิงฟงหลีของฟิงชิชงวิ่งดิคงเอาไว้หรือใช้ชื่อเอาไว้หรือโชวิชุงช่างชุงวังเอากราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ KAN Channel กับอีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Hotel Hideaway นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวไอ้ Lucky Lantern นะครับผมมั่วนะเนาะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย วันนี้นะครับผมก็จะมาดูตู้ไอ้ตรุษจีนนะครับเอาง่ายๆ หรือเป็น ไอ้วัยรุ่นเซินเจิ้นนะครับผมนะ เนาะ <laughs> ไปเรียกซะแย่เลยนะ ก็ไอ้ของที่จะเข้ามานะครับผมมันก็จะรวมกับเป็นอีเวนต์ไอ้ของอะไรวะ ไอ้รูปหัวใจอ่ะมันเป็นวาเลนไทน์นะครับผมนะมีวาเลนไทน์ร่วมมาด้วยเหมือนคลิปก่อนที่ผมบอกไป แต่อาจจะตู้อ่ะไม่ใช่วาเลนไทน์เพราะว่าเราไม่คุ้นชินเลยนะครับผมนะคุ้นชินเลยกับตู้ไอ้ตัวนี้นะครับผมนะแต่เรากดเข้าไปดูกันเลย เนาะ เนี่ยครับผม สำหรับไอ้ของที่มานะมันก็จะเป็นพวกคิ้วพวกอะไรแบบนี้เป็นของที่ผมไม่เคยเห็นเลย อันนี้นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาปีแรกนะครับผมนะ อันนี้ก็ยังเดาไม่ถูกเหมือนกันเลยเนาะแต่ของที่มันจะเข้ามานะเอาหลักๆเลยนะ ถือว่าโปรไฟล์นี่สวยมากขอขั้นไปก่อนโปรไฟล์นี่สวยมาก แต่ของที่จะเข้ามาหลักๆ เอาง่ายๆเลยนะเท่าที่ผมคิดว่าก็ของวาเลนไทน์น่าจะมาลงในตู้นี้ด้วย หรือแต่ตู้วาเลนไทน์มันก็มีตู้แยกของมันเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะของวันวาเลนไทน์มันก็มีตู้ของมันนะแต่ไม่อาจน่าจะ ตู้นี้ก็น่าจะคนละแบบกันผมว่านะก็แบบอันนี้ก็เป็นตู้ของไอ้วัยรุ่นเซินเจิ้น นะก็ดูครับผมก็มีพวกคิ้วพวกอะไรของน่าจะมีเป็นของใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมมีแต่ของใหม่คืออันนี้เดาไม่ออกจริงนะมีแต่ของใหม่ทั้งนั้นเลยนะของวัยรุ่นเซินเจิ้น เนาะเดี๋ยว ภายในตู้ต่างๆก็น่าจะมีนะครับผมนะตู้ต่างๆก็น่าจะมีนะครับผมเช่นไอ้พวกนี้นะครับผมของใหม่นะครับผม เนาะของใหม่นะครับวัยรุ่นเซินเจิ้นนะใครอยากได้ก็มาชมกันนะครับผมนะของต่างๆเนาะของใหม่ที่จะเข้ามาอันนี้ในอีเวนต์นี้การไม่สามารถที่จะบอกหรือเดาอะไรได้นะครับผมเพราะว่าแบบมีของใหม่นะครับผมนะอ้าวอันนี้ก็อะไรเนี่ยมันทำอะไรไหมนะก็ไม่รู้นะครับผมนะในรีไซเคิลก็น่าจะมีนะครับผมนะในรีไซเคิล เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผม นี่ครับผมของใหม่ก็มีมานะครับผมนะก็ลองมารีกันดูนะเฟอร์นิเจอร์ก็มีแหละเนาะก็เป็นอีเวนต์ตรุษจีนนะครับวัยรุ่นเซินเจิ้นเนาะนี่ครับผมของพวกโซฟาพวกอะไร ก็พอมีบ้างเนาะสำหรับเฟอร์นิเจอร์แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะนะครับผมนี่ครับผมการจัดเตรียมนะครับผมนะก็ไอเดียผมก็มีอยู่จากอีเวนต์ก่อนๆนะครับผมแต่เท่าที่จำได้มันไม่ใช่ตู้แบบนี้อ่ะ เนาะเท่าที่จำได้มันไม่ใช่ตู้แบบนี้นะครับผมจากอีเวนต์คราวก่อนๆหรือผมจำผิดนะไม่รู้มันมีมาตั้งแต่ปีไหนใครพอมีความรู้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับผมนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมนะอีเวนต์ตรุษจีนเนาะก็ ของนะครับผมที่จะเข้ามา ใหม่ๆนะครับผมนะก็ลองดูนะผมนะก็มันเป็นของใหม่ทั้งนั้นเลยเนาะจากปีก่อนๆก็ไม่น่ามีนะครับผมเท่าที่เดาไว้เนาะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะผมก็ขอจบคลิปเลยนะครับผมก็ขอบคุณนะสำหรับคนที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ